สวัสดีครับ สวัสดี FC สองฝั่งลาวไทยที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวเม็ด บ่าวเม็ดก็ขอบพระคุณมากๆ ครับ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจบ่าวเม็ดนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมารับชมถนนหนทางของประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจาก FC บ่าวมิตรหลายๆ ท่านก็เม้นมาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ ว่าถนนหนทางของบ้านบ่าวมิตรเนี่ยดีขึ้นหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมิตรก็จะบอกว่าดีขึ้นตามลำดับนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจะให้ดีตาม 100% เป็นไปไม่ได้นะฮะ ก็ต้องรอเวลาอีกนิดนึงนะฮะ อาจจะ 20 ปี 30 ปีเนาะ ก็ต้องรอหน่อยนะครับ แล้วก็คนลาวนะพี่น้องเราต้องรออีกนิดนึงนะ ดีขึ้นแน่นอนนะครับ ทางผู้หลักผู้ใหญ่บ้านบ่าวมิตรก็เริ่มทำให้ดีขึ้นอยู่เนาะ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะ ใจเย็นๆ นะ นะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจว่างบประมาณบ้านบ่าวมิตรมันไม่ค่อยมีเยอะนะฮะ ไม่เหมือนประเทศไทยเนาะ ต้องเข้าใจแบบนี้ บ่าวมิตรไม่ได้มาโจมตีอะไรทั้งนั้นนะฮะ ก็คืออยากมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ อยากมารีแอคชั่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ เพื่อก็ขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่ Subscribe ให้บ่าวมิตรนะครับ ก่อนอื่นบ่าวมิตรก่อนจะไปชมถนนหนทางบ้านบ่าวมิตรนะพี่น้องเนาะ ก็ต้องมาดูถนนหนทางของคนไทยก่อนนะพี่น้องนะ ประเทศไทย เป็นถนนต่างจังหวัดนะฮะท่านผู้ชม เราไปรับชมกับบ่าวมิตรเลย อันนี้ถนนต่างจังหวัดของฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะ ถนนต่างจังหวัดก็เป็นถนนสองเลนเหมือนกันนะพี่น้อง ไปกลับเนาะ เป็นเลนสวนนะฮะ แต่เท่าตามที่บ่าวมิตรสังเกตเห็นนะพี่น้องเนาะ ตรงที่ริมถนนสองข้าง แล้วก็ตรงเกาะกลางถนนนะพี่น้อง ตรงกลางถนนนะ ที่เพิ่นแบ่งเลนกันนะ ทำไมสีไม่ลบครับท่านผู้ชมครับ นี่ทำไมสีไม่ลบ บ่าวมิตรก็อยากถาม FC มากเลยเนี่ย หรือว่าเพิ่นทาทุกปีหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ ทาทุกปีหรือเปล่า เพราะว่าสีนี่ไม่ลบ แบบสียังใหม่เหมือนเดิมอยู่นะ ก็นี่คือถนนฝั่งไทยเนาะ ถนนดีมากท่านผู้ชม บ่าวมิตรขออนุญาตปิดคลิปนะ ปิดเสียงเจ้าของคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวมิตรจะได้รีแอคชั่นเนาะ พูดไปตามพูดไปนี้เนาะ โอ้ อันนี้เป็นสองเลนไปแล้วก็กลับเนาะ ทั้งหมดก็เป็นสี่เลนนะท่านผู้ชม โอ้โห ถนนดีมากเลยนะ อันนี้ถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยนะ โอ้โห ดีขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าบางคนก็จะเรียกว่าถนนไปไร่ไปนานะเนี่ยนะ บางจุดบางก็แบบเป็นทางลัดไปไร่ไปนานะท่านผู้ชมนะ โอ้ถนนสวยมากเลยท่านผู้ชมครับถนนสวยมากไปว่า สียังใหม่เหมือนเดิมอยู่เนาะ แล้วว่าถนนมาทำใหม่ไม่ใช่นะมันว่า โอ้ตรงนี้เป็นอุโมงค์นะท่านผู้ชม โอ้ถนนประเทศไทยสุดยอดเลยท่านผู้ชม มีอุโมงค์แบบอันนี้ด้วย ไปรับชมถนนประเทศลาวต่อเลยท่านผู้ชม
ทางก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เนาะทุกคน ยังบ่ทันได้เป็นทางลาดยางยังบ่ทันได้เป็นทางคอนกรีตเนาะโอ้ยทางก็บ่ดีเปื้อน
โอ้อันนี้ถนนประเทศลาว อันนี้ถนนประเทศลาวนะท่านผู้ชม
โอ้ ปาด <laughs> โอ้เลี้ยงปลาได้พุ่นนะ ฮอดนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดทางคอนกรีตเนาะทุกคน เฮ็ดครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่งเนาะ
อ๋อมันก็เริ่มทำมาแล้วท่านผู้ชมเริ่มทำมาแล้ว
นะโอ้ย การสัญจรติดขัด <laughs> นะ ทางไปบ้านชาวลาวนี้ฮอดยามฝนตกก็สิเป็นแบบนี้แหละเนาะทุกคน พุ่นน่ะเบิ่งน้ำท่วม แดงจึ่งครึ่ง โอ้ โอ้หลุมบักใหญ่เบิ่ง ปาดเอาแก้กันแล้วเอา สามล้อแก้กัน โอ้เป็นตาสงสารรถเนาะทุกคน ทางบ่ดีแฮงโอ้ย
อันนี้หน้าฝนนะท่านผู้ชมหน้าฝนถ้าเป็นหน้า
ตอนนี้ก็เวลา 12:43 นาทีเนาะทุกคนปาดเบิ่งหลุมดู ตายแล้วรถงามๆมาเปื้อนเบิด พุ่นนะ ปาด เอา พุ่นนะ ยามฝนนี่บ่เป็นตาเอาเลยมีแต่หลุมใหญ่ๆ โอ้ ปาดโถ บ่ได้มาโดนแล้วเนาะทุกคนมาก็ตกใจเลย โอ้ <laughs> ทางไปนาอยู่โอ้ โอ้ ปาดหลุมบักใหญ่พุ่นน่ะ ปาดโถ ว่าแม่นรถสิปีน ວ້າ ตาຢ້ານແທ້ ພຸ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຳບາກເດີນທາງຍາມຝົນຕົກເນາະທຸກຄົນ. ບໍ່ຈຳເປັນອີ່ຫຼີບໍ່ຢາກເມືອເດ້ດຽວນີ້. ອັນນີ້ຈຳເປັນຊື່ໆເນາະ ແມ່ສາວລາວບໍ່ສະບາຍ ແມ່ສາວລາວປ່ວຍເນາະທຸກຄົນ. ຫຼາຍຄຳ ມຽນເມົາ ດຽວຊິໄດ້ຂຶ້ນທາງດ່ວນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ກະໄດ້ປິດຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ແອບເບິ່ງ
อันนี้ก็เริ่มถนนเริ่มดีแล้ว แต่มันจะขึ้นทางด่วนนะ ต้องปิดไว้
ກັບຂອງ ມີໝູ່ນັ່ງນຳກັນສອງສາມຄົນເນາະທຸກຄົນ ເພິ່ນຂຶ້ນມາຕື່ມ. ອັນນີ້ຂຶ້ນທາງດ່ວນຈະໄປລົງຢູ່ທີ່ຫີນເຫີບເນາະທຸກຄົນ. ທາງດ່ວນກະສຸດຢູ່ທີ່ຫີນເຫີບ. ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກະມາຮອດເມືອງເຟືອງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ພະທໍໜໍ່ຄຳເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ຝົນກະລິນໆ ກະເລີຍມີໝອກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ລົດຄັນທີ່ສາວລາວນັ່ງມາເນາະທຸກຄົນ ນັ່ງມາຕັ້ງແຕ່ຄິວລົດສີໄຄມາຮອດບ້ານສາວລາວທີ່ເມືອງເຟືອງເນາະ ກະນັ່ງກະມີຂອງ ສາວລາວກໍໄດ້ນັ່ງທາງຫຼັງເນາະ.
โอ้ ฝนจะตกนะท่านผู้ชม ธรรมชาติดีมาก
ຕອນນີ້ກະເຂົ້າບ້ານສາວລາວແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເປັນທາງຢູ່ກາງບ້ານເນາະ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ສາວລາວກະມາຮອດບ້ານແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ເອື້ອຍກະມາເອົາຂອງ. <laughs> ຝົນກະຕົກບາດນີ້. ໂອ້ຍ ເວີຍ ໄດ້ນີ້ຮອດໜ້າບ້ານແລ້ວເນາະ. ເອົາ ດຽວສາວລາວຂໍຕົວລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເດີ. ເອົາໄວ້ພົບເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ສະບາຍດີ.
พี่น้องเนาะ ก็เห็นได้ว่าถนนมันก็เริ่มทำขึ้นมาได้พี่น้อง ก็เริ่มสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าดีบ้างไม่ดีบ้างนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ถือว่าสิ่งที่ยังเป็นทางแดงเนาะพี่น้อง ทางแดงแต่หลุมเป็นบ่ออยู่ก็ยังมีอยู่เนาะ แต่ว่าตรงที่มีถนนดีๆก็มีเนาะ มีสองมุมมองนะท่านพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบ่ละมากันนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบ่าวมิตรก็มาให้ท่านผู้ชมได้รับชม มารีแอคชั่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ สำหรับคนลาวพี่น้องเนาะ บางคนมันก็หลายๆคนแหละก็อยากได้ถนนดีๆแล้วพี่น้องเนาะ นี่ก็คือความจริงนะพี่น้อง ก็มันก็เริ่มทำขึ้นมาเรื่อยๆนะ โอเค ท่านผู้ชม บ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจบ่าวมิตร Story ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณครับ